MamBob Let's Go
ทำแผ่นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราค่อยตัดใช่ไหม
ตัดแผ่นนี้ตัดได้ 5 ชิ้นค่ะ
ว้าว
โอ
ปกติเราเห็นมันเล็กๆอ่ะ
้ ขายมานานยังอ่ะ
100 กว่าปีแล้วค่ะคุณยาย100
กี่ปีนะ
กว่าปีแล้วค่ะ
ไม่ แกนั่งยืนอยู่อย่างนี้มา100 กว่าปีแล้วนะ
ว้าว
<laughs> ไส้เค็ม
อันนี้ไส้เค็มนี่ไส้หวานค่ะ
อันนี้ไส้หวานป๋าจะไปทางไหน
อ๋อ ไปเค็มดีกว่า
ขายถุงหนึ่งกี่ชิ้นคะ
ชิ้นละ15นะคะ4 ชิ้น60 7 ชิ้น 100
อ๋อ บอกมาเลยเราก็ใส่ถุงให้ 1 2 3 4 5 6
ต้องให้มันเย็นก่อนนะคะ ถึงจะใส่ถุงได้ แล้วมันจะนิ่มเหมือนนมครกอะค่ะ
ต้องให้กรอบใช่ไหมต้องให้กรอบตลอด
ใช่ ใช่ค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน หวานไส้อร่อย
นี่วันนี่เค็มไส้อร่อยนี่เค็มไส้อร่อย
นี่ไส้เค็มก็อร่อย
ไส้เค็มก็อร่อย ไอ้ชอบเค็มมากกว่าหวาน
พี่ลองไหมคะ
ลองแม่ลอง
ลอง
ลองค่ะ ของเราดิ
อันนี้มันไส้
อันนี้ไส้หน่อไม้ อันนี้มันแก้ว อันนี้กุ้ยช่าย
ใช่
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
ผมมีไส้ข้าวเหนียวด้วยเหรอ
จ้า ของเราทำเอง
เหนียวที่แม่บอก
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
หนูอยากลองชิมเพราะว่าหนูไม่เคย
จ้า ซอสอร่อยไหมคะ
อร่อย
อันนี้เผือกค่ะ เอาอีกชิ้นหนึ่ง
แค่ข้าวเหนียวไม่เคยกินอร่อยเนาะ
เหรอคะ ค่ะ
เหรอ
กินได้หลายตัวเลยอ่ะ
จ้ะ รู้ว่าอร่อยทุกไส้ไหมคะ
ข้าวเหนียว กับกุ้งแห้งเหรอ
ใช่ค่ะ
กุ้งแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ้ยไม่เคยเห็นน่ะมันเป็นขนมเหรอคะพี่
เป็นขนมของจีนโบราณสมัยก่อน
ใช้แป้งอะไรทำคะ
มาจากแป้งข้าวเหนียวอะครับ
แล้วเวลากินคือตัด
เอามาตัดแล้วมาคลุกกับมีน้ำตาลมีถั่วมีงาขาว
อันนี้ มันคล้ายๆข้าวเหนียวจี้เหรอมันคล้ายๆข้าวเหนียวจี้เหรอแม่
ข้าวจี่
ข้าวจี่
ข้าวเหนียวดำด้วยนะครับ
โบราณโบราณ
หนูคุ้นชื่อแต่หนูไม่เคยกินครั้งแรกอร่อยนะ
มันชื่อขนมอะไรนะ
กะลอจี
MamBob Let's Go.